สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ พาเจ้ายอดอัศวินมานวดยางครับ สำหรับคลิปนี้ ยามเช้าเช้า ก่อนที่เราจะไปเกาะติดภารกิจ การกู้รถแบคโฮฮิตาชิ อี เอ็กซ์ สองร้อยกันต่อนะครับ รับรองว่ามันแน่นอนวันนี้ พอดีช่างทำบ้านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก็เลย จะเอารถเข้าเก็บ ในบ้าน อยู่ที่บ้านหนองกระทุ่มนะครับอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ บ้านของวุ้นเส้น เอาหกล้อมานวดยางก่อนชาร์จแบตเตอรี่ก่อน โอ้เด็กๆขอสามช่าครับ <laughs> จัดให้นิดหน่อยพอ <laughs> ขวัญใจน้องๆนักเรียนนะในรถบรรทุกสมัยนี้นะครับชั่วโมงนี้เนี่ยโอ้โหสับมือกันเละเลย เจอไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นตามถนนหนทาง หน้าบ้าน ขอหมด จอดนานสองเดือนแล้วครับ ยอดอัศวิน ถอยเข้าบ้านครับ จอดเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ ช่างทำเสร็จสับเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นห้อง รับรองนะครับ ห้องรับแขก มืดหน่อย ก็ยังขาดเหลือเรื่องระบบไฟแล้วก็ ทาสีปูกระเบื้องนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เวลา แขกมานะครับพักพวกมา กลับดึกกลับอะไรก็นอนที่นี่ ตัวนี้จะเป็นห้องเก็บของครับ นี่บางส่วนผมเอาเข้าไปแล้ว ตัวนี้จะไม่ทาสีด้านใน นะครับ จะเป็นห้องเก็บอะไร ของ ตี๋เล็กโดยเฉพาะนะครับ นี่บรรยากาศ ของนี่ก็ยังเก็บไม่เสร็จนะครับยังเก็บไม่เสร็จ เพราะว่าจะต้อง ตอนกำลังเก็บอยู่นี่ ทีมงานแจ้งมาบอกมีรถจมก็เลยบินเลยก็เลยยังไม่เสร็จนะครับ ทุกอย่างก็ ยังไม่เข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่นะครับขยงขยะก็ยังอยู่ อ่ะสั้นๆนะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่ที่นู่นนะครับ ตำบล พระครู อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ